โอเคครับบอกกันสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ก็จะมาเล่นเกม RoV นะครับ ผมแก้ตัวรอบที่แล้วเราแพ้
แก้ตัว
เรามาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับ
รอบที่แล้วจบ รอบที่แล้ว ที่โดนแก เป็น
ป๊อปยิง
โอ้ยยังหนีหรอ
โอแลกอะไรเนี่ยพระเจ้า เดี๋ยวพึ่ง โอ้โหแล้วเดินไม่หัน แหลกไหน อะไรเนี่ยมันมาได้ไงเนี่ย พระเจ้าซิดอย่าปล่อยอะไรมา
บอกแหละ
นั่นนั้นปล่อยขี้เลย ปั๊บ
แล้วเดียวตีป้อมอีกแล้ว
ปั๊บ
คือไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดติดตาม
ทำไมมันแหลกยัง
เอ็งแหลกแน่เลยเดียว
จริงดิ
แล้วจะบอกว่าเล่นสเกลเลย
ไม่รู้
เราช่วยจัดการลูกน้องมึงก่อน
เอคิวเด
ตัวนี้มันใช้อะไรบ้างวะ
ไม่รู้ดิ ปั๊บปั๊บ
อ้าว
หายว่ะ
ตายแล้วครับคนหนึ่ง มันแหลกจริงๆแหลกจริงอย่าอิงออนเลย มันปล่อยอะไรเนี่ยดาวกระจายวาลีเหรอ รอไปตบแปะชาร์จกัน ปั๊บปั๊บ ปั๊บยิงปั๊บยิงปั๊บ ปั๊บยิงป้อง
เอา นั่นแหละเอาจัดการ
เอื้อ โดนพระเจ้าซุดโดนพระเจ้าซุดปั๊บยิง
น้องคิวก็
รัก ษาเกียรติรักษาเกียรติ อะไรอะไรอะไรยิงฟรีเหรอ ยิงฟรียิงฟรีปั๊บยิงปัง
พี่เริ่มตาดูสองหนูค่ะ
ยิงครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวแป๊บ
ตานี้รู้สึกว่าตัวปืนมันจะตัวเมื่อกี้นี้เราจะอ่อนกว่าแต่ตอนนี้เราเทพครับ ชิบหายอะไรเนี่ย ปั๊บยิง
คิวคิวดูท้องไปเลย
ชิบหายแล้วครับ ปั๊บ ยิง
เหมือนคิวกับโดนคิวที่สองหนูอ่ะ
ยิง
ไปไหนคิว
โหดมากเลยใช่ไหม ปั๊บยิงยิงเอาไป ยิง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 ปั๊บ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 ยิงปั๊บยิง
เฮ้ยแต่มันฆ่าได้ว่ะ
แล้วหนูก็ตาย
ครับ
คิวฆ่าสอง พี่ฟิวค่ะ
ศูนย์
ตายหนึ่งฆ่าศูนย์
จะศูนย์ทำไมมึง
อันหนึ่งฆ่าศูนย์ตาย
นะครับคุณฟิ ครับเดี๋ยวผมไปตบคุณฟิวล่วงเลยครับ ไอ้ซุปครับ
Guess who's back?
ซุปโคตรกากเลยครับ
ขึ้นมาแล้วครับ
มาแล้วเหรอครับ อ๋อครับกำลังมาอยู่
เจอสกิลที่สามหนึ่งไป เจไหมครับ
ไม่โอเคครับ ผมก็อยากจะ
มาบุกเจ
เราไปบุกกันเลย แค่ตอบไม่ได้ MVP เขาจะแย่ง MVP มัน
I always find my mark.
คุณเต๋ามาทำไมครับ
ก็มาฆ่าคน
มาเมื่อมาฆ่าเหรอครับ อะไร
ใช่
อะไร skill อะไรของมัน
เดี๋ยวที่สามคนเลย
skill อะไร skill อะไร โดนยิงด้วยอ่ะ
ขึ้นมาดิ
ต้องมา
ก็ยิงปัง ให้ฟาร์มนึงไงครับเนี่ย
เอานะ
สายฟ้าไม่ควรพลาดครับ ไม่มีใครมาฆ่าเลย
แต่อยู่ไม่เลยมาตีป้อมกันเลยเนี่ย ลูกน้องรีบเลย
Acquiring target.
ลูกน้องเลยนี้
มันจุกกระสุนยิง
เอา ลูกน้องเอมา
ปั๊บยิงปังปังปัง ปังปัง ปังเรียบร้อยครับ ปัง แลกหมัดกันหรือไงฮะแลกหมัดกันเหรอ
อุ้ย
Take the shot.
ตัวนี้รู้สึกว่าจะเทพนะครับท่านผู้ชม เอ้ยเอ้ยโดนถังยิง
ได้ดูสิ
ยังไม่เกิดกันหรอมีคนเกิดแล้วครับเทพเจ้า
เอาเร็วเร็วเต๋าวิ่ง
เทพเจ้าพระเจ้าพระเจ้าวิ่งไม่ทันหรอครับวิ่งไม่ทันหรอก บอกได้เลยวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันโดนยิง
It's all skill.
ไปดีกว่า
เอา ตีป้อมแล้วหนีอุ้ยเอ้ยต้องวิ่งไปก่อนเลย
มาเลยครับมาเลยครับ
ให้ฟาร์มของไงตัวเนี้ย
คิวอ่ะ
หนีเข้าป้อมมาแล้ว
I always find my mark.
อัปเดตดูดเลือดนะครับตรงนี้ เฮ้ยแล้วอัปเกรดอะไรดี ก่อนเรารอเราหิวครับ
กาของหนู คือแก้แค้นหนูครับ
I never miss a shot.
อ่ะรอบสองนี่ตัวปืนเนี่ยครับผมจะใช้นะครับ กากาครับ
ต่อไปรอบชิงนั่นอยู่เนาะ
รอบชิงครับรอบชิง รอบชิงอย่าอิงออนครับปังปัง
โอ้เต่าหนี
ผมไม่รู้
ต่อไปไหนครับโดนยิงฟรีเหรอ
ที่เล็กตรงไหนโอเค
แล้วทำไมครับ
Tower has been destroyed.
อยากหาครับ
ต่อ
ยังไม่ได้
มาเลยเนี่ย
ก็มาจัดการลูกคิวอยู่
ฟับ
จัดการลูกน้องไอ้จิวอยู่
ฟับฟับ
Worry,
ฟับฟับยิงปัง ไปมาไป ฟับฟับมา นี่ครับยิงครับ ฟับมา นะ
เต่ามาอย่างเนี้ย
อัปเกรดอันนี้
นี่ก็มีแต่ฮิว
เดี๋ยว
ตอนเล่นคิวอ่ะ
อัปเกรดผิดครับท่านผู้ชมอัปเกรดผิด
It's all skill.
ที่อยู่ข้างหลัง
มาครับยิงขู่ยิงขู่ ปังปังปัง นักฟาร์มครับนักฟาร์มไม่ควรพลาดครับ มันสอดลอยมาครับเฮอริเคนบอมเฮอริเคนบอม
เอ้าเต่าหนีแก
มีอะไร มีอะไร
ยิงครับยิงยิง
ไม่มีเหรอ
บัง
สายหนีไม่ควรพลาดนะครับ
สายนี้ไม่ควรพลาดครับตัวตะแก่สุดครับ ตัวที่แก่ที่สุดใน โลกปัจจุบันของเรา อัปเกรดอันนี้ก่อน
โอ้โหมีเวลามาอัพเกรดครับ
ตะแก่ชุดไปไหนครับตะแก่ชุดตะแก่ชุดไปไหนครับไปไหนครับตะแก่ชุดครับไปไหนครับ ตะแก่
แต่
เข้าใจตะแก่ครับ
ถ้าแก่เขาวิ่งไม่ทันอย่าไปถือสาเลย
Let me take the shot.
น่าจริงนะ
ครับ เขาวิ่งไม่ทันครับ
ถ้าหนูตายอ่ะ
อย่าไปถือสาเขาเลยครับ
หนูตายหนูฟื้น
ตายฟื้นก็ฆ่าอีกสิครับไม่ได้โง่ครับ ครับนี่ปัง
โอ้โอ้ค้างค้างค้าง
ค้าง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 อยู่
เฮ้ยเอาลูกน้องเร็ว
I always find my mark.
ตะแก่ชุดครับตะแก่ชุด ครับยิงปังโอ
โอ้ยไปแล้ว
้
ผมชอบป้อมอยู่
อีสันเลย เต๋าโดนยิงอ่ะ
เต่าโดนยิงครับเต่าโดนยิงฟรี
คือแหละ
ยิงฮิวครับ ฟาร์มครับฟาร์ม อัปเกรดโว้ไว้เนี่ย
I never miss a shot.
ใครมันต่อยอะไรเราไหมเนี่ย บัง
ไปมาเลย
ไปเลยไปหนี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  ยิงตุ้ม
เต๋าช่วยหน่อยสิ
บัง
โอ้โห
จัดการเลยจัดการกับลูกน้อง
ตามกันเลย
ครับนี่ครับแล้วยิงโอ้ยฟิวโดนรับ damage เยอะครับ คุณฟิวครับคุณฟิวสยิงกู้นี่ครับ ไปครับไปบุกเลยไปบุกเลย ครับหนีปั๊บ หนีครับหนีแล้วยิงปังปัง ปัง ปัง นี่ปังปัง ไอ้นี่ ก็ยิงอยู่ได้ นะ
เราต้องแตกแล้วเหรอ ถ้าหมอก็ต่อไปเดี๋ยวก็มีรอบสองเลย
ปั๊บปั๊บ
ทำยังไงจังวะนี่
ปั๊บยิงปั๊บ ตาย
ผมจะฆ่าไอ้ตัว
อะไรกากสุดนะ
ผมจะตายนะ
จูแหละได้กินดีแน่เลยว่ะ
นี่ครับผมฆ่าได้6 คนนะตายแค่2
เอากระสุน
ฆ่าอีกแล้ว2ครับ10 นาทีแล้ว คุณฟิวทำไงครับคุณฟิว
ฆ่าลูกน้อง
ไปดูคุณฟิวครับโอ้คุณฟิวยิงอย่างกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับตอนนี้ครับเทพเจ้าตาแก่กำลังฟื้นครับ ตาแก่ฟื้นอยู่
เรารีบมาเลย
ซ้อนรออยู่
ทำของอีกมาแล้ว ไม่ต้องฆ่าลูกน้องให้คุณ
โอ้โหลูกน้องครับ น้องเป็นไงมั่งครับเป็นไง ปั๊บ
เอาไปเลยเดี๋ยว
ปั๊บ
แล้วก็เข้ามา
ปั๊บ
เอา
ด้วยกัน
ปั๊บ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 
เต๋าไปก่อนเดี๋ยววิวก่อนไปตาม
ปั๊บปั๊บ
คิวเลือดเต็มแล้วเนี่ย
ตามไปก่อนเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บยิงครับยิงรัวๆครับสายยิงไม่ควรพลาดครับโอ้โหยิงทีนึงก็ตายครับ
เตรียมของยิงเร็ว
โดนติด critical ครับ
จะมาเอาของ
ไม่เร็วเร็ว
แล้วเราว้าวไปหนีหนี
รอให้มันถึง50ก่อน
ปั๊บ ปั๊บ
ไอ้เต๋าเร็วเร็วเต๋า
ปั๊บ ฆ่าไม่ได้ครับไม่ได้กินครับไม่ได้กินจริงๆบอกเลย
เตรียมแล้วก็ไปอยู่
อะไรอะไรไปไหน ไปไหนเทพเจ้าไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหนฮะ
ไปเดียวครับ
ครับไปยิงไอ้นี่ก่อนครับลูกน้องมัน
ไปตรงป้อมใหญ่แล้วครับ
ดูดิ
เอาเร็วๆดิ
อย่าครับ
เอาหมอนมา
เก็บดิ
เอาหมอนมาดิ
เทพ จะเทพตาย
ไอ้แดง
ประเทศตายครับ
นี่แหละ
เนี่ยครับ นี่ประเทศตาย ยิงบอส ตาเทพตายครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ตาเทพตาย อ๋อ ถูกสังหาร ป้องกันยังอัพไม่เสร็จเลยอัพไม่เต็ม
อยู่ไหนแอบอยู่
ตาเทพตายครับท่านผู้ชม
แน่จริงออกมาดิ
แป๊บนึง
ชื่ออะไร
ว้ายตาซุดครับตาซุดตายครับตาเทพตาย
ใครอ่ะ ใครกดอ่ะ
ใครกดยอมแพ้
พี่จิวอ่ะ
กดอะไรอ่ะ
หนูไม่ได้กด
กดอะไรอ่ะ
หนูไม่ได้กด
พี่กดอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ฟิวกด
ไอ้มีกด ใครกดยอมแพ้วะเนี่ย
พี่ฟัน
ตะซุด
จิวหนึ่ง
ปั๊บยิงปั๊บยิง ปั๊บไปมาทำไมมาทำไมตาซุด
ดับ
ตะซุดตะซุดยิง
ไม่ได้ชื่อดับฟุต
ตาแก่เนี่ยมันเหมือนซุดเลยซุดใน God of War
It's all skill.
อ๋อเย่อ๋อเย่
ขาโคนนะ
โอ้ยยิงมันเลย อ๋อยิงยิงยิงเออตะแก่ซุดมาไม่ทันตะแก่ซุดเย้ ชนะแล้วครับโอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่โอ้โห winner
ได้
ครับ นี่ครับ MVP ครั้งที่
เอาเป็นพวกเอาพี่จิว
ไม่เอาครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
มันจะเป็นอ่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบกดไลค์ ใครถูกใจกดแชร์ แต่ถ้ามืออย่างใครก็กด subscribe นะครับ จบ บ๊ายบาย แป๊บนึง